โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับ Zata นะครับฮีโร่ mage assassin ตัวใหม่ อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ก่อนเลยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ passive นะมีด้วยกันหลักๆอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับผม แบบที่ 1 ครับ เมื่อเราโจมตีไป 2 ครั้ง ครั้งที่ 3 จะเป็นการโจมตีเป็นเส้นตรงแล้วเพิ่มความเสียหายเวทครับ นี่จะตีออกไปเป็นเวท อารมณ์ประมาณกาลีเนาะเขาอธิบายเข้าใจง่ายๆ ความสามารถที่ 2 นะครับก็คือ Wing Storm ครับ Wing Storm คือการ combo กันระหว่าง skill 1กับ skill 2นะครับให้ตรงจุดนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบาย skill 1กับ skill 2ที่หลังนะก็คือเราปล่อยไปงี้ปุ๊บแล้วเราก็ปล่อย skill 1ซ้ำจะเกิด Wing Storm นะครับผม มีผลทำให้ passive เนี่ยการโจมตีแรงเนี่ยไอการที่การโจมตีครั้งที่3เนี่ยติดทันที แล้วก็คนที่โดน Wing Storm เนี่ยคือเวลาเราใช้ใส่ไปอย่างนี้มันจะมีระเบิดเล็กๆออกมานะครับ คนที่โดนตรงนี้ก็จะโดนความเสียหายเวทแรงขึ้นนะครับผม ความสามารถที่ 3 คือ Wing Storm เนี่ยมันสามารถลด cooldown ให้กับ skill ulti เราได้หากเราใช้โดน creep จะลด cooldown 1วิถ้าใช้โดนฮีโร่จะลด cooldown 2วินะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในระหว่างที่เราใช้ skill ulti skill ulti คือการกระโดดเราสามารถปล่อย skill อื่นได้ตามปกตินะครับผม อันนี้เอาแค่คร่าวๆนะไม่ได้ละเอียดลงลึกมากนะแต่เอานะเราเอาหลักๆคือมันประมาณนี้อ่ะคือให้เข้าใจแล้วกัน skill 1นะเป็นการปล่อยลมอะไรสักอย่างออกไปนะครับผมข้างหน้า คือมันจะมี damage 2จุดนะครับ ก็คือเวลาเราปล่อยไปเนี่ยมันคือ damage 1จุด แต่ว่าระหว่างที่มันสุดทางเนี่ย damage มันจะระเบิดออกมาอีกรอบเพราะงั้นคือถ้าเราปล่อยโดนสุดทางเนี่ยมันจะโดน damage 2รอบก็คือเนี่ยเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้อาจจะโดน2ฮิตนะครับผมก็คือ damage ตอนระเบิดกับ damage ตอนปล่อยผ่านตัวเนาะต่อมาเป็น skill 2นะครับผมเป็นการเรียกพายุนะครับจากจุดวงกลมนะครับผมตรงปลายสุดของ skill แล้วค่อยๆถอยมาเรื่อยๆหาจุดที่เรายืนอยู่ตอนแรกนะครับผมจุดที่เรายืนอยู่ตอนแรกเท่านั้นนะนั่นแปลว่าเราเดิน คือมันก็กลับมาที่เดิมที่เรายืนอยู่ตอนแรกนะไม่ได้ตามตัวเรานะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศของพายุได้แบบอย่างของมีดซิลนะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อเสียนะซึ่งทำให้มันโดนยากหน่อยนะครับผมก็แค่นี้เลยไม่มีอะไรหลักๆ คือเอาไว้ combo กับ passive ให้เกิด Wing Storm มากกว่าก็คือใช้ combo ปุ๊บ2-1 เข้าไปเนี้ยก็เกิด Wing Storm เพื่อทำ damage แล้วก็ยิงธรรมดาได้อีกคิดนึงก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างแรงนิดหน่อยนะครับไม่แรงมาก ต่อมาคือ skill ulti นะครับผม skill ulti ของเรานะเป็นการพุ่งไป 3 ครั้งนะครับหากว่าพุ่งเปล่าๆเนี่ยแล้วไม่โดนอะไรเลย มันก็จะหยุดแค่นั้นเราต้องพุ่งโดนนะครับ มันถึงจะต่อได้ถึง 3 ครั้งนะก็คือต้องโดนทั้ง 3 ครั้งนั่นแหละถึงจะเกิดผลเต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราพุ่งครั้งเดียวว่าวๆเนี่ยแบบจะใช้เพื่อหนีเนี่ยมันจะ cooldown นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าพุ่ง 2 ครั้งแล้วว่าวเนี่ยก็จะ cooldown นานขึ้น พุ่ง 3 ครั้งแล้วว่าวก็ cooldown นานขึ้น อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถกดเพื่อหนีได้นะปุ๊บเนี่ยเพราะมันก็ cooldown นิดเดียวถ้าเรากดเพื่อหนี แต่ถ้าใช้โดนหลายครั้งแล้วมันไม่โดนช็อตสุดท้ายก็คือ cooldown นานไปเลยนะครับผม ความสามารถก็คือถ้าหากว่าพุ่งโดนก็ทำ damage แบบนี้ ปุ๊บ ถ้าโดนครั้งที่ 2 ก็ทำ damage โดนครั้งที่ 3 ก็ทำ damage ครับ แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะปล่อยขนออกมานะครับผม แบบนี้นะเป็นตัวอย่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บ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 ซึ่งขนนกเนี่ยมันสามารถโจมตีใส่เป้าหมายที่อยู่ในพุ่มได้นะ ก็คือแม้แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ตามนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันตี wind walk ได้หรือเปล่า แต่มันตีตัวอยู่ในพุ่มได้แน่นอนอันนี้ผมลองมาแล้ว คือเรามองไม่เห็นมันก็ปล่อยใส่ได้นะครับ ซึ่งเป็นข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าสมมุติว่าศัตรูอยู่เป็นหมู่เนี่ยขนนกมันจะแยกปล่อยครับ ก็คือถ้ามีศัตรูมากกว่า 2 ตัวขนนกมันกระจายโดนตัวอื่นด้วยเหมือน ulti ซิลอะเพราะฉะนั้นเวลาตอนศัตรูอยู่เป็นหมู่อะมันจะค่อนข้างแบบเสียความสามารถนะก็คือเสีย damage ไปนะครับโดยปริยายนะถามว่าการกระโดดเนี่ยจำเป็นต้องฮีโร่ไหมไม่นะครับ creep ก็ได้ เราจะกระโดดต่อ creep ไปถึงฮีโร่ก็ได้ อย่างเช่นแบบนี้นะครับจาก creep ป่าปึ๊บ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 อย่างนี้ก็ได้เห็นปะแล้วจำเป็นต้องเป็น unit ที่เป็น creep หรือฮีโร่ไหมก็ไม่ครับสามารถใช้กับ skill 2เองก็ยังได้อันนี้ผมจะปล่อยพายุออกมานะแล้วก็โดดใส่พายุเนี่ยผมชนพายุตัวเองนะก็ยังถือว่านับว่าเราชนโดนนะผมก็ติดชาร์จเรื่อยๆเนาะหรือจะเป็น skill 1ก็ได้อันนี้ทีเด็ดเลย เห็นไหม คือ skill 1เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น skill 1มากกว่านะเพราะว่า skill 1เนี่ยมัน combo กันติง่ายก็คือเรายืนอยู่เฉยๆเราปล่อย skill 1ไปข้างหน้าแล้วเราพุ่งตรงๆเลยครับยังไงก็ติดแน่นอนอันนี้ผม confirm ถ้าเราทำเร็วพอนะครับดูนะครับปุ๊บผมพุ่งตรงๆเลยนะเห็นปะคือยังไงก็ติด3ชาร์จแน่นอนอ่ะยังไม่ต้องโดนฮีโร่ก็ได้อ่ะดูนะ เห็นปะคือยังไงก็3ชาร์จแน่ๆนะเพราะว่าไอ้ skill 1เนี่ยมันไปช้าเห็นปะแล้วตรงจุดที่มันจะไปถึงอะตอนสุดระยะเราโดดได้3รอบพอดีเลยก็คือเราจะไปพร้อมมันเลยเห็นปะเนี่ย3รอบสุดระยะ3รอบคือพอดีเลยตรงนี้จะเป็น trick นะครับเอาไว้ใช้ในการเข้าทำระยะไกลอย่างเช่นเราเห็นเพื่อนบวกกันตรงนี้ไอ้ฮีโร่แม่งอยู่ในป้อมแล้วเราเพิ่งวิ่งมาโอ้ยไปไม่ถึงว่ะอย่างนี้เลย skill 1ปุ๊บ ulti ก็เข้าไปทำ damage ได้ทีมได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นข้อดีหรือว่าถ้าใครไม่ถนัด skill 1อาจจะพายุอะ แต่พายุมันพุ่งสุดไม่ได้อะคือพายุมันต้องพุ่งไปพุ่งกลับอะคือถ้าพุ่ง3รอบอะมันไม่ทันแน่ๆพายุอะพุ่งตรงๆดูนะ เห็นปะไม่ทันคือถ้าจะทันคือต้องมีฮีโร่ต่ออีกชุดหนึ่งถึงจะทัน3รอบแต่ถ้าเป็น skill 1คือไม่ต้องมีอะไรเลยมันทันแน่นอนเนี่ยมันเกิดผลทันทีเลยกลายเป็นการสลัดขนได้ทันทีเลยนะครับผมเพราะนั้นก็ใครถนัดแบบไหนก็เลือกหรือว่าสถานการณ์ไหนก็เลือกนะครับผมแต่อาจจะมีฮีโร่อยู่ตรงนี้ เห็นปะมันก็ได้ แต่ถ้าแบบฮีโร่มันไม่อยู่ปลายสุดระยะฮีโร่แม่งอยู่ไกล skill 1เลยครับ3รอบถึงแน่นอนเห็นปะ เพราะอันนี้เป็นข้อดีที่เราจะเอามาใช้เป็น trick นะครับในการโจมตีแต่มันมีข้อเสียอยู่ข้อเสียคือ damage มันจะเบาครับถามว่าทำไม damage เบาเพราะว่าการพุ่งเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มี damage ซึ่งถ้าเราใช้สุดระยะเพื่อไปถึงฮีโร่มันก็จะมี damage แค่ตอนปล่อยขนเท่านั้นตอนพุ่งจะไม่มีเพราะฉะนั้นมันจะได้ damage ไม่เต็มประสิทธิภาพเทียบกับว่าถ้าเราพุ่งให้โดน3ทีเลย แรงกว่า นะครับแต่ก็อย่างที่บอกข้อดีคือมันเข้าทำได้ตั้งแต่ระยะไกลเพราะฉะนั้นบางครั้งที่มันไกลๆจริงๆเราอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปพุ่งโดน3ทีก็ได้ใช้อย่างนี้ไปเลยเพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนอยู่เราเสริม damage จากเพื่อนได้แค่นี้ก็ตายแล้วโอเคเรากลับมาในความสามารถของ passive ในขั้นที่3ครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้า Wing Storm โดนจะลด cooldown ให้กับ ulti อ่ะเดี๋ยวเราใช้ ulti เล่นก่อนนะเดี๋ยวลองดูนะให้มัน cooldown ทีนี้เราใช้ Wing Storm ครับประมาณนี้เห็นป่ะมันจะลดลงไปนะครับถ้าโดนฮีโร่จะลด2วินะครับซึ่งเราสามารถทำให้มัน cooldown น้อยได้นะครับก็คือโดยวิธีการเราต้องมีลด cooldown เยอะๆก่อนก็ถ้าเล่นเป็นป่าก็เก็บ buff ฟ้ามันก็เยอะอยู่แล้วแหละอะไรประมาณนี้นะก็เลยแนะนำว่าอาจจะเล่นเป็นป่าหรือเลนกลางก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ใช้ Wing Storm ใส่ศัตรูนะครับจากนั้นก็ใช้ ulti พุ่งไปอ่ะเดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ cooldown จะอยู่ที่ประมาณ5วินะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำให้ Wing Storm ติดได้มากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะ ลดได้มากกว่านั้นก็คืออันนี้เอาจริงๆผมมองว่าทำจริงๆไม่ค่อยได้แต่ผมขอสอนไว้แล้วกันเผื่อจะมีใครเอาไปทำนะครับก็คือใช้พายุออกมาทิศไหนก็ได้เอาให้มันโดนอ่ะและอีกทิศหนึ่งก็เอาไว้ใกล้ศัตรูแต่ว่าต้องมีพายุ2ชาร์จนะ cooldown จะอยู่แค่ที่นี้ครับคือเร็วมากคือเร็วกว่า5วิเมื่อกี้แทบจะ0วินะครับถ้าทำเร็วกว่านี้จริงๆอาจจะ0วิได้แต่ตอนเราลงมามันก็จะ0วิพอดีละคือกด ulti ได้อีกรอบนึงเลยนะครับผมเห็นไหมผมไม่ได้เปิดลด cooldown นะตามที่เห็นนะครับคือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือหลักการนะคือพายุมันมี2ลูกใช่ปะเราก็ทำ Wing Storm ทั้ง2ลูกมันก็เหมือนลด cooldown 2เท่าครับแต่ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เล่นจริงๆแล้วมันจะโดน Wing Storm ได้ทั้ง2ลูกนะครับเพราะฉะนั้นแบบแรกน่าจะทำง่ายกว่าก็คือลูกเดียวนะครับอันนี้ทำง่ายเนาะแล้วก็จะบอกนะครับในระหว่างที่พุ่งเนี่ยพุ่งอย่างเงี้ย มันสามารถโดน stun ได้ หากว่าเราโดน stun ในกลางอากาศระหว่างที่พุ่งมันก็ยังไม่หยุดมันจะพุ่งต่อนะครับแต่มันจะชะงักในจังหวะที่เราโดน stun แล้วหลังจากที่ stun หมดปุ๊บหมดประสิทธิภาพ stun นะมันก็จะพุ่งต่อเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติใครโดน stun ไม่ต้องลนคือกะทิศไว้เลยว่าจะพุ่งไปทางไหนสมมติพุ่งไปได้2ทีแล้วบังเอิญดันโดน stun ทีที่3มันก็ยังติดอยู่นะครับแต่มันจะติดหลังจากที่เราหาย stun แล้วก็ให้เราเล็งต่อได้เลยนะแต่ในระหว่างที่เราสลัดขนแล้วเนี่ยคือเป็นเซตเนี่ยอันนี้คือไม่โดนอะไรแล้วอยู่บนอากาศ เหมือนซิลก็คือไม่โดนอะไรแล้วจะไม่โดน damage จะไม่โดนอะไรเลยไม่เป็นเป้าหมายอะประมาณนั้นนะครับผมโอเคมาดูกันในเกมเลยครับอย่างแรกนะครับถ้าเราเล่นเป็นป่าแบบผมเนี่ยตอนถึง25วิตีไปเลย2ครั้งให้ครั้งที่3มันติดนะครับเราจะได้ damage แรงเลยเวลาไปตี buff ตอนเกิดมาเนาะแล้วก็เมื่อเป็น skill พายุนะครับล่อ creep มาตรงนี้จากนั้นใช้ passive ระยะไกลเนี่ยยิงให้โดน2กองนะก็จะเป็นการฟาร์ม2กองแล้วก็เรียกพายุใส่แมง ด้วงนะครับผมเสร็จปุ๊บก็โดนมาชน buff ฟ้าด้วยก็จะฟาร์ม2กองได้ไวขึ้นนะครับผมหรือถ้าใครเล่นเป็นเลนกลางก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วก็จำที่เราคุยกันไว้ตอนต้นได้ไหมครับเรื่องการขี่ของ skill หนึ่งนะครับผมนี่อย่างผมเห็นไฮยาเตะใกล้ตายปุ๊บผมก็ใช้เลย skill หนึ่งนะเพื่อยืดระยะในการเข้าทำนะครับผมนี่มันจะใช้ประมาณนี้คือมันสามารถยืดไปหาแบบฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ไกลๆจากเราได้โดยการใช้ skill หนึ่งแล้วก็ ulti ไปนะครับผมช็อตนี้ดันป้อมนะเวลาดันป้อมก็ให้เราทำ combo Wing Storm ไปเลยนะครับมันจะได้ติด passive เร็วๆและ passive จะได้เอามายิงป้อมนะมันจะลงประมาณอโพคาลิปนะครับผมและช็อตนี้ผมก็กะจะเอาป้อมให้แตกนะครับผมก็เลยต้องยืนยิงอยู่เลยมีผลทำให้โดนล้วงเข้ามานะครับจากทางที่เขาโถมมาเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมเสียชีวิตไปนะครับแต่ก็ได้ป้อมโอเคถือว่าคุ้มค่าอยู่ไม่เสียอะไรมากนะครับผมช็อตนี้เห็นเพนใกล้ตายเหมือนเดิมเราก็ใช้ skill หนึ่งเนี่ยยืดระยะเข้าทำไปหาเพนเลย ประมาณนี้อันนี้คือประโยชน์ของมันนะผมคือความไกลแต่ข้อเสียคือ damage เบากว่าเราไปพุ่งโดนฮีโร่ตรงๆเนาะ ก็แล้วแต่ครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละคือด้วยความที่ว่ามันไกลมันสามารถใช้ซ้อนเพื่อนได้แล้วก็สามารถใช้เติม damage นิดๆหน่อยๆได้ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปพุ่งใส่ฮีโร่เต็มๆ3ครั้งก็ได้เราเน้นพุ่งจาก skill เราไปเองหรือพุ่งจาก creep ไปเองเอาแค่ให้ฮีโร่โดนขนก็พอแล้วที่เหลือให้เพื่อนเติม damage เอาหรือไม่ก็อะไรนิดหน่อยอะไรพวกนี้มาเติมให้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปพุ่งโดนฮีโร่3ครั้งนะแต่ถ้าเราอยากจะฆ่าคนเดียวแบบอย่างเช่นเป็นการ solo queue เนี่ยการที่เราทำแบบเนี้ยโอกาสที่ฮีโร่ตัวนั้นจะตายเนี่ยก็ยากขึ้นนะครับเว้นแต่ว่าเขาจะเป็นตัวบางจริงๆที่แบบถึงแม้เราจะพุ่งไม่ตายเราเข้าไปตอนเราลงมาเรา skill 1 skill 2ซ้ำเขาตายอันนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้อย่างเช่นตรงนี้อยู่ใกล้เปต้าใช่ปะเห็นว่าเมื่อกี้ผมก็ขนาดอยู่ใกล้ๆผมก็ยังขี่ skill 1เพื่อความชัวร์นะครับว่าจะได้ออก3ครั้งแน่ๆจากนั้นก็เอา skill ชนเปต้านิดหน่อยอย่างช็อตนี้ผมพุ่งว่าวเห็นปะศัตรูอยู่เยอะเลยแต่ว่าผมดันพุ่งไม่โดนมันก็จะอยู่สภาพนี้คือมันก็จะติด cooldown ไปแล้วก็รอแต่โชคดีว่าตอนนี้มันไม่มีคนมาซ้อนผมครับผมก็เลยยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับผมแล้วก็ยังฆ่าได้อยู่ตอนนี้มีฟอร์เรนแล้วผมเขาพยายามจะพุ่งใส่ creep เมื่อกี้แล้วก็กลับไปชนฟอร์เรนนะแต่ว่าไม่ทันครับผมอันนี้เป็นเพนนะครับที่กำลังหนีนะครับเพนถอดร่างจิตมาผมก็ skill 1เตรียมไว้เลยทางที่เขาจะหนีนะแล้วก็ขี่ มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรียกลมแล้วกัน skill 1ก็คือขี่ skill 1ไปเพื่อเอา ulti 3ครั้งอยู่ดีแล้วพอเวลาเราไม่มี skill อะไรเงี้ยเราก็ต้องถอยออกมานะมันก็คือตัว skill นะอย่างช็อตนี้เปต้าโดน stun ในป้อมนะผมก็ขี่ skill 1เข้าไป burst damage เลยเห็นว่าเมื่อกี้เขาเหลือประมาณเกือบครึ่งหลอดเราแค่เอา skill 1ช็อตสุดท้ายเขาก็ตายแล้วพอเขาบางแล้วก็ของเขาตามด้วยนะครับผมช็อตสุดท้ายครับก็เนี่ยเราฟอร์เรนอยู่ตรงป้อมนะแต่เราขี่มาตั้งแต่ป้อมตรงกลางเขาก็ยังมาถึงนะครับผมนี่เป็นข้อดีของการ combo skill 1 ulti คือเขาทำได้ไวคือเขาทำได้ในระยะไกลช่วยเพื่อนได้เร็วแต่ข้อเสียคือ damage เบาถ้าเราทำอย่างนี้นะครับผมศัตรูก็อาจจะไม่ตายบ้างถ้าเป็นตัวถึกหรือไม่ก็เลือดเขาไม่น้อยพออะไรประมาณนี้เนาะแล้วมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างพึ่ง skill ulti มากๆคือถ้ามี skill 1กับ skill 2อย่างเดียวไม่มี ulti เนี่ยเราต้องยืนหลังเป็นเหมือน mage ระยะไกลแล้วก็คอยทำ damage เอาคือมันจะธรรมดามากเลยถ้ามันไม่มี ulti สำหรับไอฮีโร่ตัวนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่ผมเข้าไปจะสังเกตว่าจะเป็นจังหวะเดี่ยวๆหมดเลยเนาะถ้าเข้าไปจังหวะหมู่เงี้ยขนมันจะแยกกันแล้วแบบเราจะเอาลงยากมากอันนี้คือข้อเสียนะครับเอาตรงๆนะตัวนี้เป็น mage assassin ใช่ไหมซึ่งถ้าใครคิดว่าจะซื้อไปลง rank หรือใครคิดว่ามันโกงนะครับผมขอพูดตรงๆเลยนะถ้าไปเทียบกับ mage assassin ตัวอื่นอย่างเช่นซิล คีล่าเพนหรือว่าจะเป็นมีตัวอะไรอีกอะ mage assassin นึกไม่ออกเอาเป็นว่าซิลคีล่าเพนนึกออก3ตัวนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าซื้อน้อยที่สุดจากทั้ง3ตัวนะครับคือเอาตรงๆมันค่อนข้างธรรมดามากเลยนะมันไม่ได้โกงอะไรเลยสักนิดมันอาจจะเก่งนิดหน่อยแต่ผมก็มองว่ามันธรรมดามากจริงๆนะครับข้อเสียมันค่อนข้างเยอะครับ ulti เนี่ยระหว่างพุ่งโดน stun ได้ซึ่งตรงนั้นก็โดนขัดได้แล้วก็ไหนจะยัง damage เบาอีกถ้าเข้าเป็นหมู่หรือไม่ถ้าเข้าแบบสุดๆปุ๊บเกมเท่ากันนะเอา carry ยังไม่ลงเลยมั้งในจังหวะที่เราลงมาถ้าเรา skill 1กับ skill 2ไม่โดน carry อีกก็ยิ่งเอาไม่ลงเข้าไปใหญ่และ skill 1กับ skill 2อะโดนค่อนข้างยากครับโดยเฉพาะ skill 2เพราะพายุมันจะปล่อยจากปลายสุดแล้วค่อยๆกลับมาหาตัวเราซึ่ง การที่เราจะปล่อยว่าวเนี่ยมีโอกาสได้สูงมากๆเลยครับ แล้วก็ถ้าผมลืมพูดเทคนิคอะไรไป หรือมีเทคนิคที่ทำให้มันเล่นได้ดีกว่านี้ก็บอกผมได้นะครับ บางครั้งผมก็เอามาไม่หมดนะครับ หามาได้แค่นี้จริงๆจากที่ลองมาทั้งหมดนะครับผม ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ ถ้าจะกะซื้อมาเล่นจริงจัง แต่ถ้าใครชอบก็ซื้อครับผม ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
And forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.